กาวมาเต็มเลย นี่สุดยอดเลย สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำปืนกาวร้อนนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ ปืนกาวร้อนจริงๆนะคะ เพราะว่าหลากหลาย DIY เนี่ยงาน DIY เนี่ยเราต้องใช้ปืนกาวร้อนมากๆเลยเนาะแต่ว่าบางเอิญบางบ้านอาจจะไม่มี
Yes.
หรือว่ามีแล้วเสียที่เป็นไอเดียเนี้ยก็เพราะว่าพี่พาเนี่ยมีแล้วเสีย แล้วก็แบบอู้ยอยากจะทำมากเลยไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็เลยแบบว่าคิดไอเดียขึ้นมาว่าเออเราลองมาทำดูว่ามันจะเป็นได้ไหมหรือว่าทดแทนได้หรือเปล่านะคะ ถ้าอยากรู้วิธีทำแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำกระป๋องเปล่ามานะ มาตัดหัวตัดท้ายค่ะ แล้วเราก็ตัดกลางกระป๋องออกไปเนาะระวังมือนะคะ ขอบขอบจะคมมาก เราเอามาทาบกันค่ะ ทาบแบบนี้ แล้วก็ตัดเอาความคมออกไปค่ะ ที่มันไม่เท่ากันเนาะตัดให้เท่ากันเป๊ะ
Okay.
ๆแบบนี้สองฝั่งเลยนะ โอเค นี่เราก็นำมาม้วนนะคะ ให้เขาเป็นกลวยค่ะ เล็กๆม้วนเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นรูแบบนี้ขยับให้เขาเล็กๆได้นะ ข้างใน
Okay.
พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ ใช้ตัวนี้นะ อันนี้มันจะเป็นที่ติดแบบว่าเหนียวมากเลยนะคะ หรือว่าจะใช้ตัวที่พันสายไฟตัวสีดำก็ได้ค่ะ พันเลยค่ะนี่ให้เขาติดเข้าไปเลยนะ นี่โอเคได้แล้ว นี่ค่ะเราก็ตัดตรงนี้นะคะ ให้เขาเหลือปีกตรงนี้นิดนึง หรือว่าจริงๆไม่ต้องแปะให้สุดก็ได้เนาะให้เราเจาะรูแล้วก็ใช้ตัวลวดนะคะ มัดค่ะ ตรงนี้ให้เพิ่มความร้อนมากยิ่งขึ้นเนาะ เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือเราไปเอาปืนแก๊สแบบนี้มา นี่แบบนี้เลยนะคะ ที่มีไฟเนาะเราก็เอาอันนี้ไว้ด้านบนค่ะ ไว้สภาพนี้ แล้วก็พันติดไปเลยค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยเนาะมันก็จะมีเนี่ยค่ะกาวแบบแท่งเล็กกับแท่งใหญ่แบบนี้นะลองดูค่ะใส่เข้าไปแบบนี้เห็นว่ามันโผล่ออกมาได้แท่งเล็กเราก็จุดนะคะกดตัวนี้นะคะแปะเขาก็จะมานี่นะคะมันก็จะมีลมนิดนึงเราก็กดตัวนี้นะให้ไฟมันติดเนาะแล้วก็ต้องให้เขาร้อนมากๆพี่พาไปเพิ่มเลเวลตรงนี้ให้มันเยอะๆยิ่งมีตัวนี้เยอะมันจะยิ่งทำให้ความร้อนอ่ะมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็กาวร้อนของเราอ่ะก็จะมามันเหมือนกับว่าเราติดไฟไว้แป๊บหนึ่งอ่ะเหมือนเครื่องเครื่องกาวร้อนเลยนะคะ
Yes. Okay.
ดูนะเราก็ติดไว้แป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะถึงทำงานก็คือมันก็จะถึงร้อนขึ้นมาเนาะนี่มันหยดได้จริงนะโอเคเนี่ยมันก็จะขึ้นมาพอดีเลยเวลามันไม่มีลมนะไฟมันจะขึ้นมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเขาลงระนาดเดียวกันพอดีพอดีเราต้องเอานี้ไว้ข้างบนแบบนี้เนาะนี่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 เห็นไหมกาวร้อนมาแล้วตรงเนี้ย นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะน้องๆชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe Papapha ด้วยดูดิ
Yes.
ถ้าสมมุติว่าเราลนไฟไปเรื่อยๆเนาะกาวมันก็จะออกมาเยอะยิ่งขึ้นค่ะมันก็ข้อเสียของมันก็คือมันจะเมื่อยนิดนึงค่ะเมื่อยให้กาวมันหยอดออกมาเนาะกดไว้ตลอดเวลาค่ะนี่แต่ว่ามันก็สามารถช่วยได้สำหรับคนที่ไม่มีกาวร้อนก็ลองเอาไปประดิษฐ์กันดูเนาะแล้วน้องๆคนไหนใช้ไฟนะก็อย่าลืมอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะถ้าอย่างไงคลิปนี้
Yes. Yes.
Papapha ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Pa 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 pa.